ทานตามโภชนาการให้เราแบ่งนะคะ สารอาหารเป็นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาทานมื้อเช้ากับเกดนะคะ ก็แนะนำอ่ากฎง่ายๆในการทานตามโภชนาการนะคะ เขาเรียกว่ากฎ ตัวช่วยนะคะ ด้วยการใช้มือนะคะ เออ ใช้มือยังไงนะคะ ก็ให้เราแบ่งนะคะ สารอาหารเป็นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันนะคะ โปรตีนนะคะ ขนาดเท่ากับกำปั้นนะคะ อืม เห็นไหมกำปั้นนะคะ คาร์โบไฮเดรตขนาดเท่ากับอุ้งมือนะคะ อุ้งมืองอๆแบบนี้นะคะ เช่นเอาข้าวใส่เข้าไปนะคะ ก็เป็นอุ้งมือใครอุ้งมือมันของเกดนี้ก็ประมาณหนึ่งทัพพีครึ่งนะคะ เออ แล้วก็ไขมันเท่ากับขนาดของหัวแม่โป้งนะคะ หรือประมาณหนึ่งช้อนชาเท่านั้นเองต่อมื้อนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่จะทานให้ได้โภชนาการกดง่ายๆเลยนะคะ กดการใช้มือเป็นตัวช่วยค่ะ เออ ในการตรวจวัดนะคะ ส่วนผักผลไม้นะ เอ้ย ผักหลากสีนะคะ เท่าไหร่ก็ได้กินไปเลยค่ะ เออ นะคะ ไม่มีปัญหากินหลายๆสีนะคะ วันนี้เกดจะมาโชว์ให้ดูนะคะ ว่าเกดทำอาหารเช้าง่ายๆยังไงนะคะ ในการกินค่ะ วันนี้นะคะ เพื่อนๆเรามาดู <laughs> การเตรียมมื้อเช้ากันนะคะ โอ้ยจอน นี่นะคะ ก็เอาทุกอย่างนะคะ มาลง บนกระทะนะคะ ที่มี น้ำมันนะคะ เกดใช้ canola oil นะคะ พ่นลงไปนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู sorry นี่นะคะ เป็น canola oil spray แบบนี้นะคะ หรือจะใช้เป็น air fry ก็ได้นะคะ เพื่อนจะใช้ air fry ก็ได้นะคะ นี่นะคะ เป็นไก่นะคะ ไก่นี่ไม่ใช่อกนะคะ วันนี้เป็นเนื้อเนื้อสะโพกนะคะ แล้วก็ ตัดเอามันออกนะคะ อยากกินที่มันมีแบบว่าความนุ่มหน่อยนะคะ ผักจริงๆเกดก็กินสดได้นะ แต่ว่า ถ้าทำเนื้อแบบนี้เราก็ใส่ เอามาหน้าไฟให้มันสุกลงนิดนึงนะคะ ตัวเนื้อไก่นะคะ มันสุกง่ายนะคะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราพลิกนะคะ แล้วเกดก็ไม่ได้ปรุงรสไก่นะคะ ใส่แค่พริกไทยแล้วเดี๋ยวจะไปกินกับน้ำพริกค่ะ <laughs> แล้วด้านข้างนะคะ ก็เตรียมข้าวกับไข่ไว้นะคะ นี่ข้าวนะคะ ปริมาณก็คืออุ้งมือเรานะคะ นี่นะคะ นะคะ ข้าวเช้าที่เกดจะทานเยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวพอกลางวัน ก็เยอะนะคะ ประมาณนี้ แต่ว่าเย็นเนี่ย ตรงนี้ก็จะเหลือแค่นี้ หรือว่าไม่ทานเลยนะคะ เย็นข้าวเกดเอาออกเลยนะคะ เออ เดี๋ยวมาดูการจัดจานกันค่ะเพื่อนๆ ง่ายมากนะคะ มื้อเช้า นี่นะคะ กลับด้านแล้วนะคะเพื่อนๆ แนะนำให้ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เพราะว่าการทำอาหารด้วยไฟแรงก็ ทำให้อ่า สุขภาพเราแย่นะคะ ความร้อนจากการทำอาหารนะคะ บวกกับน้ำมันนะคะ เออ มันจะเปลี่ยนไขมันที่จากไม่มี trans fat นะคะ กลายเป็นไขมันที่มี trans ได้นะคะ ต้องระวังนะคะ บางทีบางทีมันที่ขวดมันเขียนว่า label ว่าไม่มี trans ก็จริง แต่ว่าความร้อนนั่นเองนะคะ เป็นตัวเปลี่ยนนะคะ ให้ไขมันบางชนิดนะคะ เกิด ในรูปของ trans fat ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เป็นตัวสะสมนะคะ ทำให้เกิดไขมันพอกตามอวัยวะสำคัญร่างกายค่ะ อืม วันนี้ สาระอีกแล้ว <laughs> น่ากินไหมคะ อืม เดี๋ยวจัดจานให้ดู นี่ค่ะเพื่อนๆง่ายมากๆนะคะ ก็ จัดจานแบบนี้นะคะ ให้เราเห็นสัดส่วนชัดๆนะคะ ว่าโปรตีนนะคะ นี่ขนาดโปรตีนแล้วก็ข้าวนะคะ คาร์โบไฮเดรตแล้วก็ผักนะคะ อยู่ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นสัดส่วนที่พอเหมาะนะคะ กับโภชนาการของแต่ละท่านค่ะ สำหรับท่านที่ออกกำลังกายก็ทานโปรตีนเพิ่มเสริมเข้าไปนะคะ ให้มากกว่าประมาณ หนึ่งจุดห้า อ่า หนึ่งจุดห้า กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ ถ้าทั่วไปก็ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ อืม ขอตัวไปทานก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ทาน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  กินผักได้กินผักก่อนนะคะ คือ อ่าเขาบอกว่าลำดับการทานก็มีผลนิดนึงนะคะ อืม น้ำพริกกะปิ ผักย่าง อืมอร่อย ไข่ต้มหนึ่งลูก ไม่ยากค่ะเพื่อนๆในการเตรียมอาหารในมื้อนี้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ในการ ทำให้ไก่สุก มีน้ำพริกนี่ช่วยได้มากเลยนะ เราขอตัวไปทานค่ะ อร่อยอร่อย